สวัสดีค่ะพี่น้อง สิมาคัดหน่วยอินทผลัมเนาะค่ะ เราหน่วยใหญ่แล้วเราก็รู้ชัดแล้วว่ามันแตกต่างหน่วยใดหน่วยติดบ่ติด ประมาณนี้ค่ะ สำหรับหน่วยบ่ติดนี่สิเป็นง่ามเด้พี่น้อง เพิ่นให้เอาออกเนาะ กติกามีมาจั่งซั้นแต่ใดพะนะพะนะพี่น้อง มือก็ดำดำดอกสิให้เบิ่งค่ะหน่วยใดที่บ่ติดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ชัดบ่ เนี่ยค่ะ เป็นง่าม สิเป็นง่ามแยกออกเป็นสองหน่วยเนาะหน่วยเดียวสิแยกออกเป็นสองหน่วย นี่แหละค่ะคือหน่วยบ่ติด ตอนนี้บ่ทันได้แยกค่ะพี่น้องบ่ทันได้คัดออกเนาะ คัดออกก็สิประมาณอ่าสายหนึ่งเพิ่นสิให้เหลืออยู่ประมาณสิบแปดหรือสิบเก้า นี่แหละค่ะ แสงแดดยังบ่ทันหนีไปไสเนาะพี่น้องเนาะ เอาส่ำนี้ซะก่อนจ้า สิคัดหน่วยอินทผลัมค่ะ สวัสดีค่ะ